ลูกสาวคอตกเลย แห้งเหรอตะไคร้หนูแห้งเหรอ โอ้ยพ่อบอกแล้วอย่ากินเยอะเนี่ยเอาไปอีกป๋องหนึ่งนะเอากินเบาๆหน่อยโอ้ยคอตกเลยนะเธอเนี่ย ที่นอนไม่จุแล้วนี่ ที่นอนไม่จุแล้วนะเห็นไหมอ้วนก็อ้วน อะไรล่ามแค่สองชั่วโมงร้องไห้แล้วเหรอหืมร้องไห้เหรออืมเวลามันไหวเด้เข้าบ่ได้เด้เงินล่ามแค่นี้เป็นเป็นน้อยใจอุ้ยร้องไห้จริงหมาอะไรขี้น้อยใจจังวะหึมาเช็ดน้ำตาก่อนโอ้ยตะไคร้ร้องไห้คิดถึงพ่อเลยลูกอืมนี่พ่อล่ามหนูทำไมวะจริงๆก็ปล่อยหนูดิ เอาไม่ให้จับเลยเอาอีนี่เมียเป็นจังไหนเด้อเนี่ยอย่ามากวนหนูหนูจะนอนแล้วใช่ไหมนอนแล้วใช่ไหมชี้หน้าไม่ได้เลยชี้หน้าไม่ได้เหรอไปไหมข้างในไม่ไปปิดประตูแล้วนะนี่หกโมงแล้วนี่ไปลุกอะไรชุดอาถรรพ์
ใส่แล้วง่วงอ่ะถอดแล้วตาสว่าง
อืม
ตะไคร้
ไปไปไม่สนแล้วจะนอนแล้วแต่ใครวะโดนล่ามไว้สองชั่วโมงเฮ้ยหาวอีกแล้วหาวแล้วหมาขี้ค้านตัวนี่หมาขี้ค้านไม่เฝ้าบ้านตัวนี่กัดแต่ของทำลายแต่ของ บ้านก็ไม่เฝ้า บ้านก็ไม่ได้เฝ้านี่เวลาโตขึ้นทำไมน่าเกลียดแบบนี้ตะไคร้ไม่สวยเลยอ่ะหึไม่สวยเลย หาหมาใหม่มาเลี้ยงดีกว่าเว้ยไม่สวยแล้วอ้วนก็อ้วนนะนี่จำม่ำอ้วนก็อ้วนขี้ดื้อก็ขี้ดื้อไม่เลี้ยงแล้วนะตะไคร้เนาะเดี๋ยวพ่อไปปล่อยนู่นนี่สสวนสาธารณะเนาะไม่ต้องอันนั้นละไปอยู่กับไอ้ไอ้ขาวคุณเนาะไปไหมถ้าไม่ไปก็ทำตัวดีๆหน่อยให้มีประโยชน์หน่อย ไม่ต้องเกาได้ไหมฮะ คัน คันเหรอ ยาก็ให้กินทำไมเกาคัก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 อยู่ฮะ อ๋อมันอันนั่นเนาะ โอ้ย ทำไมรอยกัดเยอะจังแต่ใครไปฟัดกับใครมาวะเนี่ย ฮะ โตเป็นสาวแล้วอย่าไปอ้อล้อนะแต่ใครนะ อีกสามล้อมัน ซอยให้แล้ว อย่าไปใกล้มันนะ ออกมาออกมาแล้วไปลุกลุกลุกมา ลุกขึ้น ออกมา มา ออกมา ออกมา พ่อเป็นไรวะ ปวกตัวเริ่มเลยพี่น้องปวก อีปวก พ่อไม่ได้ล่ามนะลูกเนี่ยเนี่ยเอาออกเลยทำไมไม่ออกมาเนี่ยเอาออกแล้วนี่ไม่ได้ล่ามทีนั่น ออกมา จะใครหลอนเนอะ นึกว่าล่ามโซ่ไม่ยอมออกมา โอ้ยจะขาดละ จะออกมาไหมเนี่ย ฮะไปออกมา ลุกเร็วเร็วเร็วมา ไปไปนอนข้างในไปไปมา ไปข้างในไปเร็วเร็วลุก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 โอ้ยลุกลุกลุกโอ้ย ทำไมกวนฉันวะแต่ใครวะกวนทำไมวะ คนจะนอนเนี่ยหมาจะนอนคนกวนทำไมวะ หมาจะนอนกวนๆทำไมวะ หมาจะนอนกวนๆทำไมฮะ โอ้โห พรุ่งนี้ต้องล้างหูแล้วแต่ใคร มันจะขี้หูเต็มเลย ไปนอนดีกว่าไม่เล่นด้วยแล้ว บ๊ายบาย ไม่มาจริงนะแต่ใครปิดประตูแล้วนี่